การสื่อสารโดยอาศัยไมโครเวฟ ไมโครเวฟเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอีกช่วงความถี่ที่ใช้ในการสื่อสารทั้งในระบบเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ และระบบสัญญาณดาวเทียม โดยการส่งและรับสัญญาณมีกระบวนการคล้ายกับการสื่อสารของโทรศัพท์เคลื่อนที่ แต่เนื่องจากไมโครเวฟไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวางได้ดีเท่ากับคลื่นวิทยุ การใช้ไมโครเวฟในการสื่อสารจึงจำกัดเฉพาะในกรณีที่อุปกรณ์สำหรับส่งและรับสัญญาณไม่มีอาคาร ภูเขา หรือสิ่งใดมากีดขวางหรือบดบังเส้นทางการเคลื่อนที่ของสัญญาณ ยกตัวอย่างเช่น การส่งและรับสัญญาณระหว่างดาวเทียมกับจานรับสัญญาณดาวเทียม หรือระหว่างเสาส่งและรับสัญญาณที่อยู่บนที่สูง
ข้อดีและข้อเสียของระบบไมโครเวฟนะคะ ข้อดีของมันก็คือราคาถูกกว่าสายใยนำแก้วและดาวเทียม แถมวิธีการติดตั้งมันก็ง่ายกว่า และมิหนำซ้ำอัตราการส่งข้อมูลมันก็สูงกว่า นอกจากมันจะมีข้อดีแล้วมันก็ยังมีข้อเสียอีกด้วย ข้อเสียของมันนะคะก็คือสัญญาณจะถูกรบกวนได้ง่าย จากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากธรรมชาติ เช่น พายุหรือว่าฟ้าผ่านั่นเอง
การใช้งานคลื่นไมโครเวฟ คลื่นไมโครเวฟเป็นคลื่นที่มีความถี่กว้างมาก เป็นที่นิยมในด้านต่างๆ เช่น ด้านอุตสาหกรรม ด้านการสื่อสาร ด้านการตรวจจับวัตถุ เป็นต้น คลื่นไมโครเวฟจะแบ่งออกเป็น 5 ดังนี้ค่ะ
ไกล ใช้ส่งโทรศัพท์ไปยังสถานีทวนสัญญาณอีกจุดหนึ่ง และส่งไปเรื่อยๆ ถึงปลายทางการถ่ายทอดโทรทัศน์ ถ่ายทอดจากห้องส่งโทรทัศน์ไปยังไมโครเวฟ และส่งไปสายอากาศ และแพร่กระจายออกไป
2. ระบบเหนือขอบฟ้า เป็นการสื่อสารที่ใช้ในการห่อหุ้มโลกอยู่ และจะมีชั้นโทรโพสเฟียร์อยู่ด้วย ในระบบนี้จะไม่ค่อยมีคนนิยมใช้เท่าไหร่ เพราะจะใช้ในกรณีฉุกเฉิน เช่น ป่าดงดิบ ภูมิประเทศ เป็นต้น และในระบบนี้จะเป็นการเชื่อมต่อในระดับทางไกลเป็นหลายพันกิโลเมตรค่ะ 3. ระบบดาวเทียม เป็นการสื่อสารไมโครเวฟอยู่เหนืออวกาศ 30,000 กิโลเมตร ในระบบนี้จะมีคนใช้เยอะมาก เพราะในระบบนี้จะใช้ข้ามทวีปข้ามประเทศกันค่ะ
ค่ะ เรดาร์ เรดาร์เป็นการใช้คลื่นความถี่ไมโครเวฟช่วยในการตรวจจับและวัดระยะทางของวัตถุต่างๆ ที่อยู่ห่างไกลตลอดจนวัตถุเคลื่อนที่แบบต่างๆ หลักการของเรดาร์คือการส่งคลื่นไมโครเวฟออกไปจากสายอากาศในมุมแคบๆ เมื่อคลื่นไมโครเวฟกระทบกับวัตถุจะสะท้อนกลับมาเข้าสายอากาศอีกครั้ง นำสัญญาณที่ได้รับเปรียบกับสัญญาณเดิม และแปลค่าออกมาเป็นข้อมูลต่างๆ ที่ต้องการ ค่ะ และก็ระบบเตาไมโครเวฟเป็นการใช้คลื่นไมโครเวฟที่มีกำลังสูง ส่งผ่านไปในบริเวณที่มีพื้นที่แคบๆที่ทำด้วยโลหะ คลื่นไมโครเวฟสามารถสะท้อนกับกำแพงโลหะเท่านั้น เกิดจากคลื่นไมโครเวฟกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่แคบๆ สามารถทำให้อาหารสุกได้หรือสามารถอุ่นอาหารได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ